นโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานังคัจฉามิธัมมังสราังคัจฉามิสังฆังสราังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสราังคัจฉามิ ทเตียมปีธรรมังสระนังคัจฉามิทเตียมปีสังฆังสรนังคัจฉามิตตียมปีพุทธังสรนังคัจฉามิตตียมปีธรรมังสระนังคัจฉามิตาตียมปีสังฆังสรนังคัจฉามิอิเตปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธ ิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมสาริสัทธาเทวมนุสานัมพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธรรมโมสันทิิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพอินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว,วากสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว,วากสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาว,วากสังโฆยาทิทางจัตตาร,ตริปุริสยุคานิอัตถปุริสภุคะลาเอสาภะคะวะโตสาว,วากสังโฆอานหูนายโยปาหูนายโย ขินัยโยอัญชลีการะนิโยอนุตตรังคุณยักขตังโลกัสสทินะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Jaya sara kata putta setawa marang sawahanang Jato satya sabhang rasam ye pibing sonara sabha Tanhang kara tayo putta atawi satinayaka Sabhe pati titamayang สิเสปติทิโตไมหังอุเรศภะนักรุนาทะเยเมอนุรุดโตสารีปุตโตจะท้าคิเนโกนันโยปิติภาคัสมิโมคันลานุเจวามเกท้าคิเนสวะเนไมหังอาสงอานันทราหุโรกัสสะปจามะนาโม อุภาสุวามาโซตเกเกสโตปิติภาคาสมิงสุริยวะปะพังการโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงคะวกุมารกาสะโกเทโรเมหิสิจตวาทโปโสดไมฮังวัฒนีนิจังปฏิทธาสิคุณาการโร อุณโอคุลิมาโลจะอุปาลีนันท์เซวัลีเทราปันใิเมชาตานาลาเตติลกมรมะเมสสสสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสซาชาวันตาสิลเตเชนะอังขมังเคสุสันติตาราตานังปุรโตอาสิทากคีเนเมตัสุตตะกัง Kacakang pacato asiwa me malakang kanda mora paritan atana sutta kang akase sharanang asi sesa pakara kita sinana nawara satta pakala วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุปัฏฐานาเอเสสาวินัยยังยันตุอนันตชาชินเตชะสะวัสโตเมสเิีเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญเชรามชัมีวิหารตังมหีตเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหากุริสาสภา เอเจวามันโตสุขุโตสุรัตโขชินานุภาเวนะสิตุปัตโตธรรมานุภาเวนะสิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะสิตันตารายอสัทัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเรตินโมตัสสะพะคาวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสตัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมพุทธายะพระพุทธไาตรารัตนะยานมณีโนภาราสีสหัสสสุทันมะพุทโทธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขีทานงวารังคันธังสิวลีจามาเทรงอังวันธามิทุระโตอังวันธามิทาตุโยอังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆบูเชมินะโมพุทธายะพุทธาตยรัตนญาณมณีโนภรัสีสหัสสาสุธรณมา พุทโธธรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีธานังวะรังคันธังมิวะลีจามหาเทรังอหังวันธามิทุระโตอหังวันธามิธาตุโยอหังวันธามิสัพพะโสพุทธาธรรมะสังฆาบูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธะตัยรัตนัยยะ มานีโนภาราสีสหัสสุธัมมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาคีทานาวารังคันธังสิวลีจามหาเทรางอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทัตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธรรมะสังฆาปูเชนิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระสัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระสัพปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาระขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระสัปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชะน่าระขังพันธามิสักภโส พุทธังสระนังคัจฉามิธรรมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังสระนังคัจฉามิตาติยมปีพุทธังสรนังคัจฉามิตาติยมปีธรรมังสระนังคัจฉามิตาติยมปีสังฆังสระนังคัจฉามิอิมินาสักการณ์นะ พุทธังอภิปูชยามิอิมินาสักการณนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสักการณนะสังฆังอภิปูชยามิ สุขีตาหูมินิทุกข,ขาหูมิอเวราหูมิอพยาปัชชาหูมิอานิคาหูมิสุขีอัตนานปริหารามิสัพเพสัตตาอเวราหหนตุอพยาปัชชาหุนตุ อาน,นีคาโนตุสุขีอัตนานปริหารันตุยังกินจิกุสลังกามัง